สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีคำสั่งให้อัปเดตทะเบียนเกษตรกร หวังช่วยเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือนค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีคำสั่งถึงนายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ประสานงานกับปลัดกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเป็นการเร่งด่วน เพื่ออัปเดตทะเบียนเกษตรกรให้ครอบคลุมครบถ้วน โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรบางส่วน เช่น กลุ่มประมง กลุ่มปศุสัตว์ กลุ่มนาเกลือ และกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐ ที่จะไม่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส และกระทรวงการคลัง รวมทั้งกลุ่มเกษตรกรชาวนา ชาวไร่ข้าวโพด ชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวสวนปาล์ม ชาวสวนยาง ที่ยังตกหล่นไม่ได้ขึ้นทะเบียนในโครงการประกันรายได้เกษตรกร เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปค่ะ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำชับให้เร่งดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าในการช่วยเหลือเกษตรกร จึงมอบแนวทางให้เสนอต่อกระทรวงการคลัง โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือเกษตรกรที่มีทะเบียนในข้อมูลอยู่แล้ว ให้โอนเข้าบัญชีเกษตรกรได้ทันที และกลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มที่ตกหล่นไม่มีชื่อ และต้องขึ้นทะเบียนใหม่ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะช่วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส และกระทรวงการคลังเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ ทั้งนี้เกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ต้องช่วยเหลือให้มากที่สุดที่เจอปัญหาราคาสินค้าตกต่ำ เจอฝนแล้ง ทำให้ขาดทุนเป็นหนี้สินทุกครัวเรือน จึงมั่นใจได้ว่ารัฐบาลพร้อมอุ้มชูเยียวยาเกษตรกรทุกกลุ่มตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ ซึ่งถ้าช่วยครัวเรือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา หก เดือน จะช่วยเกษตรกรได้มาก นายเฉลิมชัยได้กล่าวไว้ค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ